นี่คือกิ่งทองหลางที่เรียกว่ากิ่งแขนงหรือกิ่งแม่พันธุ์นะครับ ก็คุณพ่อก็จะตอนไว้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้กิ่งที่มีขนาดใหญ่มีแขนงเยอะๆ เวลาเอาไปปลูกเพื่อใช้ใบก็จะได้ใบอย่างรวดเร็ว ราคาปกติก็หนึ่งร้อยบาทครับแต่ว่าหากใครขับรถมาที่สวนเนี่ยก็จะได้กิ่งที่มันมีความยาว เป็นเม็ดๆเลยคือปกติผมส่งของพัสดุเนี่ย ก็จะความยาวจำกัดไว้ที่แปดสิบเซนตามความยาวของกล่อง พี สาม นะครับ แต่ถ้าเกิดมาที่สวนเนี่ยก็สามารถ เลือกได้นะครับเดินไปด้วยกันกับคุณพ่อแล้วก็เลือกว่าผมชอบใจกิ่งนี้นะครับ คุณลูกค้าท่านนี้ก็มามาจากนครราชสีมาโคราชเลยนะครับ ก็ เอาไปยี่สิบกิ่งสะใจไปเลยครับเนี่ยขอบคุณมากนะครับ ก็มาไกลขนาดนี้เราก็ต้องมีแถมบ้างละนะครับนี่คือความจริงใจในฐานะเพื่อนร่วมอาชีพที่ทางเรา สวนเกษตร พี พี มีให้คุณนะครับแล้วพบกันนะครับหากใครสนใจสวัสดีครับ